เหมือนเดิมนะครับ ทุกตัวนะครับผมที่เอามาแชร์นะครับผมเพื่อเป็นแนวทางเป็นตัวเลือกเท่านั้นนะครับผมใครไม่ชอบก็ผ่านเลยนะครับผมไป
คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่
สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องลุงป๊อบการันตีนะครับผมแหมช่วงนี้ห่างหายไปนานนะครับเสียวโควิดครับก็เลย หยุดไปนานหน่อยก็ครับไม่ได้ทำอะไรเลย ก็วันนี้ คลิปนี้ก็จะมาแชร์หวย บอกลาภด้วยตัวเลขนะครับมีแฟนคลับถามมานะครับของปี 2564 นะครับผมก็ของงวดวันที่ 17 มกราคมนี้นะครับผม ก่อนจะรับชมนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องเราด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับผมเหมือนเดิมนะครับ ทุกตัวนะครับผมที่เอามาแชร์นะครับผมเพื่อเป็นแนวทางเป็นตัวเลือกเท่านั้นนะครับผมใครไม่ชอบก็ผ่านเลยนะครับผมไปฟังกันเลยดีกว่าครับผม หวยบอกลาภด้วยตัวเลขนะครับผมของงวดวันที่ 17 มกราคม 2564 นะครับมีดังนี้นะครับผม หวยบอกลาภด้วยตัวเลขให้เด่น 0 เด่น 1 เด่น 3 นะครับผมชุด 3 ตัวมี 013 139 394 แล้วก็ 970 นะครับ 013 139 394 แล้วก็ 970 นะครับผมส่วนชุด 2 ตัวมี 01 03 09 13 17 19 แล้วก็ 32 34 36 แล้วก็ 62 63 65 นะครับผม ชุด 2 ตัวนะครับทวนนะครับมี 01 03 09 13 17 19 32 34 36 แล้วก็ 62 63 65 นะครับผม ทวนนะครับทวนตั้งแต่แรกนะครับผมหวยบอกลาภด้วยตัวเลขงวดวันที่ 17 มกราคม 64 นะครับผม ให้เด่น 0 เด่น 1 เด่น 3 นะครับผมชุด 3 ตัวมี 013 139 394 970 นะครับผมชุด 2 ตัวมี 01 03 09 13 17 19 32 34 36 62 63 แล้วก็ 65 นะครับผมก็ครบแล้วนะครับผมเหมือนเดิมนะครับผมช่องเราสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่นะครับผมยังไงก็ขอให้มีโชคมีลาภก้อนโตกันในงวดวันที่ 17 มกราคมนี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องเราไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมขอบคุณครับ